ชีวิตบ้านๆนะคะ แบบญี่ปุ่นมาทานนี่นะคะบะหมี่กันนะคะ これどんなね味นะของคงจัง どんなね味かなบุตะเนี่ย
豚ニンニクです。
บุตะนินนิกุนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไม่คงจังทาเบมัสตะคะ
食べたことないです。
初めてですかอืมอ๋ออันนี้ก็ครั้งแรกนะคะ เป็นอันหนอะไรบะหมี่บะหมี่นี่นะคะบะหมี่รสหมู นี่ค่ะ หมูแล้วก็นี่นะคือกระเทียมนะคะ เดี๋ยวมาลอง นี่เขาก็ใส่น้ำนะคะ รอนะคะ สักสามนาทีแล้วก็ใส่เครื่องปรุง ส่วนข้าพเจ้านี่ค่ะ ส่วนอีกรสหนึ่งนะของข้าพเจ้านะคะนะคะอืมอืมของคงจังรอไปแล้วนะคะสามทีนะคะแล้วก็คงจังก็ใส่เครื่องรสหมูกระเทียมนะคะก็ใส่หมูกระเทียมอืม
どんな味でしょうか。
味はどうですか？
わかりません。
うん。どうぞ。คอยเจ้าก็นั่งทานนั่นนะคะ味はどうですかซุปอ่ะ
ニンニクだね。
อ๋อได้อยู่เอ่อคงจะบอกว่ารสชาตินะคะ ก็คือรสชาติเนี่ยนะคะ กระเทียมออกมาเลยค่ะ กระเทียม กระเทียมซุปว่ะโอ้ยชิ
ニンニクって感じ。
อ๋อ <laughs> คงจังไม่ออกคอมเมนต์ว่าอร่อยไม่อร่อย แต่บอกว่ากระเทียมอย่างเดียวค่ะ ออกมาคำเดียว
とりあえずニンニク。
ออกมาคำเดียวคือคำว่ากระเทียมอย่างเดียวนะคะ
がっつりニンニクだな。
บุตะ บุตะว่ะ
全然わかんない。
<laughs> นี่ไงก็อันเนี้ยโอ้เห็นมีคาชาชิงว่ะซีไซบอกรูปรูปในรูปมีเนี่ยมีหมูเล็กๆหมูหมูมีรสหมูไหม
もうニンニク。
<laughs> คงจังบอกว่ามีแต่กระเทียมรสชาติคือกระเทียมอย่างเดียวค่ะ
ニンニク。
เขาจะบอกนี่ไงมีหมูด้วย รูปหมูด้วยเห็นไหมหมูเล็กๆแต่คงจังพูดคำเดียวว่ากระเทียมอย่างเดียวค่ะ
これはニンニクだ。ニンニク、ニンニク。 <laughs> ニンニクの味しかしねえよ。ちょっと食べてごらん。ニンニクだから本当に。
<laughs> ไม่อะไรอะไร
ちょっとだけちょっとだけ。
อืมอืมあのนี่โอ้ยวะกระเทียมอย่างเดียว
<laughs> 味ニンニクだよ。
อาจิ
味ニンニク。
ไม่ใช่กลิ่นอย่างเดียวคงจะบอกว่ารสชาติกระเทียมอย่างเดียวข้าพเจ้าก็กินมาม่าของข้าพเจ้าไปค่ะ
びっくり。
อืมไม่อันนี้อีกอันนี้ของข้าพเจ้าอีกแบบหนึ่งค่ะคนละแบบ
ニンニクだよこれ。
เดี๋ยวค่ะ ชีวิตบ้านๆค่ะกินมาม่าดูการ์ตูนไปค่ะ
本当にニンニクだこれ。
อืมอืม
マジニンニクだよ。
ชีวิตบ้านๆ <laughs> กินมาม่า
これ、
นะคะ
これは、これを食べて会社行ったら怒られるな。
กินมาม่า <laughs> กินมาม่าแล้วก็ดูการ์ตูนค่ะ ดูการ์ตูนไป